ไม่เป็นเพราะว่าไอ้แมปใหญ่แล้วแม่งกระตุกเว้ย ให้โดดลง
เอาไปครับ ไม่รู้ว่าติดไหมนะ stream ตอนนี้ ยังไม่ได้เช็คเลย ลองกดเริ่ม stream แล้ว โอ บี เอส ไปก่อน
ขึ้นสะพานอยู่บนสะพาน
นะฮะ
โดดลง
คือตอนนี้หน่วงไม่รู้เพราะเกมหรือว่าเพราะอะไรเนี่ย
อืมพี่ก็หน่วงน่าจะหน่วงไม่ได้หน่วงเพราะเกม
ขับรถมา ลงแล้ว ไปขึ้นรถเพื่อน โหหนีเลยวะ <laughs> มีคิงใกล้ๆเอาคิงไหมล่ะ จะได้ไม่ต้องตาม
ได้ บนตึกอะ ไอ้เหี้ยล่วง
มีคนบินมา
บนหลังคา
วาร์ปเลย
ดาวดาวดาวคิงดาว
ผมบินไป โคบให้หน่อย
ลุกแล้วนะ
เราหนึ่งสองสามแล้วไปพร้อมกันเลยไหม
อืม
<laughs> ไป
สวย
โอ้ยถือข้างเอ้ย
เอาเฮ้ยเลย
ไม่มีสโมกอะ
เอาเหี้ยข้างหลังข้างหลังอีก ข้างหลังก็มี
ใช่ แม่งได้โหลดแล้วด้วยถอยแล้ว หายทางตัน เดี๋ยวหาที่หมอบแล้วก็ลองแชร์ลิงก์ไลฟ์ลงลงกลุ่ม แล้วให้พี่ดูให้ผมหน่อยว่ามันได้ไหม สวัสดีครับ ไม่มีการตอบสนอง ยู อาร์ แอล Streaming ใช่ไหมวะ ใช่นี้ปะวะ ไม่น่าใช่ ผิดอันแน่เลย แล้วทำไมจอมันดำหมดเลยฮะของผม